เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับบรรดาญาติผู้เสียชีวิตรวมไปถึงคนที่ทราบข่าวเหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์นี้ขณะเดียวกันในอีกหนึ่งแง่มุมคุณผู้ชมคะนั่นก็คือการหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ล่าสุดนี้ทีมข่าวได้มีโอกาสไปพูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะคุณสุรพงษ์ปิยะโชติค่ะก็บอกแบบนี้ค่ะว่าได้มีการสั่งการไปยังกรมการขนส่งทางบกนะคะให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรรวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะที่ได้มีการกำชับให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดพร้อมทั้งเร่งช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะโดยนายสุรพงษ์บอกอีกว่าจากการตรวจสอบรถบัสที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยพบว่าเป็นรถบัสแกนเนียหมายเลขทะเบียน 300040 จังหวัดบึงกาฬค่ะจดทะเบียนประเภทการขนส่งเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางผู้ประกอบการชื่อว่านายบุญทันนะคะมีใบอนุญาตมีวันสิ้นอายุใบอนุญาตก็คือวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2571 คุณผู้ชมคะ โดยขณะเกิดเหตุมีคนขับชื่อว่านายนาวินค่ะซึ่งนายนาวินคนนี้มีใบอนุญาตขับรถทุกประเภทชนิดที่ 4 สิ้นอายุวันที่ 6 กันยายน 2568 ก็คือปีนี้แหละคุณผู้ชมคะสำหรับการคุ้มครองของประกันภัยรถคันนี้ได้ทำประกันแบบภาคสมัครใจชั้นที่ 3 นะคะบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดวงเงินไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อครั้งค่ะโดยผู้เสียชีวิตเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้น 50,000 บาทต่อคนสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทต่อคนนะคะส่วนกรณีบาดเจ็บจะได้ค่ารักษาพยาบาลจำนวน 50,000 บาทต่อคนแล้วก็ยังมีพรบภาคบังคับค่ะที่ทำเอาไว้วงเงินไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อครั้งผู้เสียชีวิตจะได้เบื้องต้น 35,000 บาทต่อคนสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทต่อคนนะคะส่วนกรณีที่ได้รับบาดเจ็บจะได้ค่ารักษาพยาบาล 30,000 บาทต่อคนคุณผู้ชมคะนี่คือเงินเยียวยาในส่วนแรกในเบื้องต้นของบริษัทประกันภัยทั้งสองส่วนที่รถคันนี้เนี่ยได้ทำประกันเอาไว้